ที่นี่เราเชื่อว่า จุดเริ่มต้นของคำว่าบ้าน ไม่ว่าจะบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม หรือคอนโดมิเนียม ทั้งหมดเริ่มต้นจากพื้นที่ กับ 3 แนวคิดหลักในการออกแบบ Space Maximize ประโยชน์ใช้สอยของพื้นที่เพื่อเปลี่ยนแนวคิดด้านข้อจำกัด Space Privacy พื้นที่ใช้สอยร่วมกันที่ต้องรักษาความเป็นส่วนตัว Space Connect เชื่อมต่อทุกสิ่งสำคัญของชีวิตบนพื้นที่ที่ดีที่สุด ซึ่งทั้ง 3 แนวคิดได้กลายมาเป็นปรัชญาการออกแบบ และเป็นพื้นฐานความสำเร็จทั้งหมดของพวกเรา เริ่มต้นที่ปี 1991 เรามองเห็นวิธีคิดใหม่ในการใช้พื้นที่ พัฒนาทาวน์โฮมที่ถูกมองว่าสำหรับการค้าขายเท่านั้น มาเป็นที่อยู่อาศัยรูปแบบใหม่ กลายเป็นทาวน์โฮมหลังแรกที่พลิกมุมมองด้านที่อยู่อาศัย และในปี 1994 เรายังคงเป็นรายแรกที่ปฏิวัติพื้นที่อยู่อาศัยแนวตั้ง ด้วยแนวคิด Corner Unit สร้างมุมมอง 180 องศาให้กับทุกยูนิตบนพื้นที่กลางใจเมือง ในปี 1997 ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ AP เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายแรกที่ฟื้นตัวในเวลาเพียง 1 ปี และในปี 2000 เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กลายเป็นบริษัท AP Thailand จำกัดมหาชน ในปี 2002 AP มุ่งมั่นพัฒนาการใช้พื้นที่ไปอีกระดับ ปฏิวัติรูปแบบการอยู่อาศัยครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดตัวบ้านกลางกรุง ทองหล่อ พรีเมียมทาวน์โฮมแห่งแรกกลางใจเมือง ที่ยังคงรักษาพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของการอยู่อาศัย และด้วยแนวคิดในการใช้พื้นที่ทำให้ในปี 2004 AP เป็นบริษัทแรกที่พัฒนาโครงการครบทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโดมิเนียม ตอบสนองทุกความต้องการด้านการอยู่อาศัยของคนเมือง และในปี 2008 AP ไม่หยุดที่จะพัฒนาพื้นที่เพื่อการใช้ชีวิตในมุมมองใหม่ กับ Sky Kitchen Innovation Double Access Bathroom Planning Interlocked Layout Engawa Approach จากการมุ่งมั่น เลือกสรรทำเลที่ตั้งผ่าน 5 มาตรฐานรัศมีความสุข ส่งผลให้ AP เป็นผู้นำด้านทำเลที่ดีที่สุดในกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทำให้ปี 2010 เราเติบโตอย่างก้าวกระโดด ด้วยรายได้รวมที่สูงถึง 13,000 ล้านบาท ในปี 2011 ไม่ใช่แค่พัฒนาพื้นที่ เรายังพัฒนาแนวคิดการอยู่อาศัยร่วมกันด้วย AP Society สร้างสรรค์กิจกรรมที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมือง เพื่อสร้างสังคมที่อบอุ่น ปี 2013 AP Design Lab ไม่หยุดยั้งที่จะมอบนวัตกรรมพื้นที่ความสุข ภายใต้วิธีคิดในการออกแบบ AP Space พร้อมรายได้รวมที่เติบโตขึ้นถึง 20,000 ล้านบาท เดินหน้าอย่างต่อเนื่องปี 2014 AP เพิ่มมุมมองใหม่ในการพัฒนา Space ด้วยการร่วมมือกับ Mitsubishi Estate บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของญี่ปุ่น ที่มีแนวคิดเดียวกัน เพื่อร่วมค้นหานวัตกรรมดีไซน์ใหม่ๆ ปี 2015 AP ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ ด้วยการจับมือกับดีไซเนอร์ระดับโลกมากมาย เพื่อสร้างพื้นที่คุณภาพไปอีกระดับ พร้อมแนวคิดคืนกลับสู่สังคม ด้วยการก่อตั้ง AP Academy สถาบันการเรียนรู้ด้านอสังหาริมทรัพย์ แห่งแรกในประเทศไทย พัฒนาคุณภาพคนและสร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่ นอกเหนือจากการพัฒนา Space แล้ว AP ยังคำนึงถึงความต้องการของลูกบ้านและนักลงทุนด้วยบริษัทต่างๆ ในเครือ เพื่อตอบความต้องการครบวงจร บางกอกซิตี้สมาร์ทที่ปรึกษาด้านการลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างผลตอบแทนสูงสุด AP Fix It บริการซ่อมแซมบ้านภายใต้มาตรฐาน AP Smart Service Management บริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ โดยมุ่งสร้างสังคม AP ให้มีคุณภาพ AP Call Service พร้อมดูแลลูกค้าหลังการเข้าอยู่อาศัยด้วยบริการที่ใส่ใจ SQE Construction สร้างมาตรฐานใหม่ให้การก่อสร้าง และด้วยการเป็นผู้นำแนวคิดด้าน Space Design ที่ได้รับการยอมรับอย่างต่อเนื่อง กว่า 25 ปีที่เราไม่หยุดพัฒนาแนวคิดด้านพื้นที่ทำให้วันนี้ AP เป็นผู้นำด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ตอบทุกความต้องการของคนเมือง ทุกๆ โครงการของเราคือความเชื่อมั่น และเรายังคงมุ่งมั่นต่อไป เพื่อให้ทุกตารางนิ้วของพื้นที่อยู่อาศัยเป็นที่ที่ดีที่สุดของคนเมืองอย่างแท้จริง 25 ปี AP Think Space.